เผาข้าวหลามจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้าวหลามกะทิหอมๆ บัดนี้ข้าวเหนียวอ่อนๆ จ้า ที่สุดเด้พี่น้อง นี่แล้วจ้า บ้านนอกเฮาอะ บ้านนอกเฮามีแนวแซ่บหลายเด้จ้า แนวบ้านๆ นี่แซ่บบ่อึดบ่อยากเด้พี่น้อง เยอะแยะเลยจ้า เดี๋ยวข่อยพลิกก่อนพี่น้อง พลิกก่อนจ้า สุมไฟเข้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย คันแม่นช่วงหนาวๆ แฮงคักจ้า แฮงแซ่บพี่น้อง หนาวๆ บัดนี้ ผิงไฟ แล้วก็เฮ็ดข้าวหลามนำ จังซี่เลยเด้จ้า แซ่บแฮง ข้าวเหนียวใหม่นี่ ถ้าผู้ใดกินแล้วว่าบ่แซ่บ ผู้นั้นก็ป่วยแหละเด้พี่น้อง ของแท้เด้จ้า ถ้ากินแล้วไม่แซ่บก็คือป่วยค่ะ โอ้ย นี่จ้าพี่น้อง บั้งข้าวหลาม นี่จ้าพี่น้อง บั้งข้าวหลาม เทิงใหญ่เทิงยาวเพิ่นว่า <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง ของแท้จ้า ข้าวหลาม ข้าวเหนียวใหม่ อ่อนๆ ใส่กะทิหอมๆ พี่น้อง เดี๋ยวถ้าแซ่บนำกันจ้า